หลุยส์ สก๊อตเผยสาเหตุหลังมีปัญหาหลังแต่งไม่เคยเอะใจหลุยส์ สก๊อตเผยสาเหตุหลังมีปัญหาแล้วจะนอนยังไงชาวเน็ตแห่ซูมหลุยส์โพสต์คลิปเหตุการณ์บนเตียงหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องฝากมาเคลียร์ภรรยาเดือดแล้วแกงแกงแล้วหนึ่งหลุยส์ สก๊อตโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับ ภรรยาถ่ายคลิปบนเตียงขณะภรรยาที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงพร้อมเสียงภรรยาไว้อย่างฮาว่าเป็นการนอนข้ามฝั่งไปเลยหัวอยู่อีกทางเท้าซ้ายเฉียงไปอีกทางแล้วจะนอนยังไงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอกำลังจะโดดข้ามตึกแน่ๆหลายคนเห็นภาพแล้วถึงกับต้องซูมดูกันเลยทีเดียวกับการนอนท่าสไปเดอร์แมนทางด้านนุ่นหลังจากที่เห็นสามีโพสต์คลิปนี้ถึงกับกดอีโมจิหน้าเดือดฮึมฮึมรัวๆขณะที่คอมเมนต์เข้ามาแซวรัวๆเช่นกันอาทิเวอร์ชันนี้นอนข้างเตียงเลยค่ะไม่ต้องเคลียร์ตอนแรกไม่เห็นตัวพี่นุ่นตกใจนึกว่าขโมยเข้าห้องพอแพลนกล้องเข้าไปอ้อเป็นผมต้องเจอท่ามวยปล้ำครับทิ้งตัวลงเลยเป็นต้นย้อนกลับไปได้ว่ากว่าจะผ่านบททดสอบความรักครั้งนี้มาได้ก็ต้องใช้เวลาไม่น้อย กันเลยทีเดียวเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างคู่รักของนุ่นรมิดากับหลุยส์ สก๊อตซึ่งล่าสุดสาวนุ่นก็ได้ออกมาเปิดใจ ผ่านรายการดังไว้ว่าเผยเส้นทางและจุดกำเนิดความรักสุดคลุมเครือรับเคยน้อยใจหลุยหนักมากเนื่องจากไม่ยอมปกป้องหลังถูกต่อว่าจริงๆนุ่นกับหลุยคุยกันแต่เป็นเพื่อนกันนักข่าวถามเราก่อนที่ไปออกงานแล้วก็มีงานหนึ่งที่หลุยต้องไปออกงานนักข่าวก็ถามว่าคุยกับนุ่นอยู่หรอเป็นแฟนกันหรือยังหลุยก็ เป็นคนพูดออกมาเองว่าใช่ครับผมกับนุ่นคุยกันอันนั้นคือจุดระเบิดเลยค่ะเพราะหลังจากวันนั้นนั่นคือคำว่าแฟนจริงๆเลยค่ะที่เราสามารถไปไหนด้วยกันได้ หลุยโทรคุยกับเราคิดถึงมาหาได้ไหมมันมีคำนี้แล้วมาหลังจากนั้นหลังจากนักข่าวถามเราแทบอยากจะกราบนักข่าวที่ถามเลยค่ะหัวเราะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทำให้หนูมีแฟนเป็นตัวเป็นตนคือเราแฮปปี้มากลางครั้งเราโดยตัดสินใจจนเราอยู่กับมันได้ไม่เหมาะสมหลุยคนเดิมที่เขาไม่ได้แคร์ใครเพราะเรารู้กันสองคนเราไม่จำเป็นต้องแคร์คนข้างนอกเลยนุ่นไม่จำเป็นต้องแคร์คนที่คอมเมนต์นุ่นเลยด้วยซ้ำ